<laughs> ขวดเฉพาะขวดแก้ว เต็มรถเลย เต็มรถเลย ขวดแก้วเต็มรถเลย ขวดเหล้า ขวดเบียร์ ขวดสปอนเซอร์ ขวดเอ็มร้อย เต็มเลย เต็มเลย เต็มพอดีเลย เอาตกแล้วฝนมาเนี่ยตกแล้ว เริ่มตกแล้ว ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนเริ่มตกแล้วบ้านี่ตก ตกแล้วมื้อนี้ตกแล้ว สิบแปดพคสองศูนย์สองศูนย์คศ twenty twenty ถ้าเป็นพศก็ สองห้าหกสาม ตกแล้วฝนวันนี้ตกแล้ว เริ่มตกแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงกว่าสี่โมงสี่โมงฝนเริ่มตกแล้ว